เฮ้ย จะเลื่อนผ่านเฉยๆไม่ได้นะ กดติดตามก่อนแล้วค่อยไปต่อ กดซะ เดี๋ยวนี้
เสียงคำรามของบางสิ่งที่ถูกผนึก ดังขึ้นจากเบื้องลึก ภาพอสูรในอดีตอาจไม่ได้เป็นเพียงแค่ภาพ เหล่างูทองล้อมรอบเทพี พร้อมปกป้องด้วยชีวิต เงาในอดีตกล่าวท้า จงพิสูจน์ว่าเธอคือผู้คู่ควร แสงจากภายในคือสิ่งเดียวที่อสูรกลัว เปลวไฟแห่งจิตวิญญาณจะเผาเงาให้มลายหรือไม่ เธอเผชิญหน้ากับตัวตนในอดีต เทพีหรือมนุษย์ ในความมืด เธอเลือกแสง แสงตอบรับและหลอมรวมเข้ากับเธอ เมื่อทุกอย่างพร้อม ประตูสู่ภารกิจเปิดออก
หืย เธอน่ะ ใช่แล้ว ฉันพูดกับเธอ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วเจอกันคลิปหน้า เข้าใจนะ